Madame Tuang Vlog ยกให้ร้านหม่าล่าที่จัดจานได้เวอร์ที่สุดร้านหนึ่งเลยค่ะ กับถังเช่าฮอทพอทอยู่ที่ห้าง I am Chinatown ชั้นใต้ดินค่ะ ร้านก็อลังการมากๆ เจ้าของเป็นคนจีนทำร้านอาหารที่จีนมาแล้ว สิบ ปี เลยอยากมาเปิดที่ไทยบ้างความตั้งใจเดิมอยากใช้ชื่อคำว่าถังเฉามาจากราชวงศ์ถังกับราชวงศ์เฉาค่ะ แต่เพื่อให้เรียกง่ายและจดทะเบียนได้ด้วยก็ต้องเรียกว่าถังเช่าค่ะ ที่นี่อาหารทะเลสดมากๆ มีตู้ปลาประหนึ่งเป็นอควาเรียมย่อมๆเลยค่ะ บาร์น้ำจิ้มก็คิดคนละ หกสิบ บาท นอกจากปรุงน้ำจิ้มได้เองแล้ว ยังมีของกินเล่นเป็นผลไม้ให้ตักทานได้ไม่อั้นด้วย มาที่โต๊ะเรากันค่ะ วันนี้มาดามตวงพาวินนี่มาด้วย ตอนนี้เข้าใจความรู้สึกของฮ่องเต้ที่ได้เสวยสำรับชาววังแล้วอลังการสุดๆเลย น้ำซุปที่สั่งมามีน้ำซุปหม่าล่า น้ำซุปเห็ด น้ำซุปมะเขือเทศ ที่ร้านเลือกใช้หม่าล่าจากมณฑลเสฉวนเลย เผ็ดร้อนถึงใจแบบต้นฉบับกับน้ำซุปเห็ดสไตล์กวางตุ้งหอมกลมกล่อม สามช่องนี้ สี่ร้อยหกสิบ บาทค่ะ จานนี้เป็นเนื้อขาหน้านะคะ สามร้อยแปดสิบ บาท ใส่หีบมาสวยเลย ลวกในหม่าล่าไม่ต้องให้สุกมาก อร่อยแบบเสฉวนแท้ๆ คนไม่กินเนื้อที่ร้านก็มีหมูสไลด์นะคะ สันนอกสันในสันคอ สาม ชั้นครบค่ะ จานละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ลูกชิ้นกุ้ง ห้า เอ สองร้อยเก้าสิบ บาท ปั้นมาพอดีคำเนื้อกุ้งเด้งๆ หมูกรอบ สามร้อย บาท มีน้ำจิ้มกับผงหม่าล่าด้วยค่ะ เป็นวิธีกินแบบคนจีนจริงๆ แถมอร่อยด้วย มาร้านหม่าล่าแล้วที่ขาดไม่ได้เลยกับเส้นมันหนึบ เก้าสิบ บาทค่ะ เด้งๆหนึบๆลื่นๆ ถูกใจวัยรุ่นเขาแหละ เครื่องในที่กินกับหม่าล่าก็มาครบค่ะ ทั้งหลอดเลือดหัวใจ ผ้าขี้ริ้ว ไส้เป็ดลวกในหม่าล่าแล้วกินกรุบกรุบเคี้ยวสนุกมากๆเลย มาฝั่งอาหารทะเลบ้างนะคะ กับชุดฮ่องเต้ปลากระพงหลากสี สี่ร้อยแปดสิบ บาท กับฮ่องเต้ชุดทะเล หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท เรียกได้ว่ายกมาทั้งทะเลแล้วค่ะ กุ้งหอยปูปลามาครบเลย ปลาที่เขาทำเป็นรูปนกฟีนิกซ์อันนี้ทานไม่ได้นะคะ เป็นของตกแต่งค่ะ ถังเช่าฮอทพอทเปิด สิบเอ็ดโมงถึงตีสี่ เรียกได้ว่ากินกันยันหว่างไปเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีห้องสำหรับ สิบถึงยี่สิบ คนด้วยค่ะ ไม่คิดค่าบริการเพิ่ม จองก่อนได้ก่อนเวอร์วังอลังการขนาดนี้จริงๆค่ะ